ครับต้องขอกราบสวัสดีนะครับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลนะครับ ครับคลิปนี้ผมได้ยกเอาเหล็กไหลที่เป็น สีขาวนวลนะครับ มาให้ พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ได้รับชมนะครับได้ดูได้ตัดสินกันว่า เหล็กไหลชนิดนี้นะครับมันมีจริงหรือไม่นะครับ แต่ตามตำราเหล็กไหลชนิดนี้ ก็มีกล่าวไว้เหมือนกันนะครับที่เป็นเหล็กไหลที่เป็น สี ขาวนวลนะครับ เหล็กไหลสีขาวนี้ครับจะแบ่งออกได้ เป็น สองประเภทนะครับก็คือ ขาวอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นขาวที่เป็น ขาว มันวาวนะครับหรือขาวสีเหลี่ยมนะครับมันวาวเหมือน เกล็ดงูนะครับ แต่ที่ผมเอามาให้ดูวันนี้เป็นเป็นเหล็กไหลสีขาวขุ่นนะครับ ขาวนวล หรือว่าขาวขุ่นนะครับที่เราเรียกกันนะครับ <coughs> ครับก่อนอื่นเราต้องมาเท้าความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อ ขึ้นมานะครับ คำว่าเหล็กไหลนะครับคนส่วนมากหรือคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงวัตถุนะครับ ชนิดหนึ่งที่สามารถกันกระสุนปืนหรือว่าฟันแทงไม่เข้านะครับมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ หายตัวล่องหนอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับเหล็กไหลเป็นวัตถุธาตุกายสิทธิ์นะครับที่เชื่อกันว่ามีอานุภาพมากนะครับตามตำราหรือว่าตามคำบอกเล่านะครับ มาอย่างนั้นนะครับ ครับก่อนอื่นเรามาเท้าความเกี่ยวกับ เรื่องของธาตุของเหล็กไหลนะครับ ธาตุของเหล็กไหลก็คือธาตุ หลักๆก็คือเป็นธาตุเหล็กนะครับส่วนใหญ่นะครับของเหล็กไหลนะครับที่เรียกว่าเหล็กไหลนี่ครับ เป็นธาตุเหล็กส่วนใหญ่นะครับซึ่ง เป็นธาตุที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดนะครับในยุคนั้นนะครับ เพราะเหตุการณ์ต่างๆที่ได้หลอมละลายนะครับและเผาไหม้เหล็กนั้นอยู่เรื่อยๆจากการเกิดโลกภพและจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับ จนเกิดการ รวมตัวที่หนาแน่นที่สุดนะครับของธาตุเหล็กในยุค นั้นนะครับหรือที่เรียกกันว่ายุคต้นนะครับ เพชรนิลจินดานะครับแก้วมณีต่างๆหลากสีนะครับธาตุดินที่ถูกความอัด แน่นของโลกนะครับจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การรวมตัวใหม่จนกลายเป็นหินนะครับสีชนิดต่างๆจากพื้นผิวของโลกนะครับ อันนี้เรามาเท้าความกันนะครับผม แล้วก็พืชต่างๆนะครับ ที่มีฤทธิ์อำนาจในตัวนะครับ เช่นไผ่ดำนะครับ ต้นว่าน สมุนไพรยาต่างๆนะครับ ที่เราได้ยินในปัจจุบันนี้นะครับ หรือที่เรียกกันว่าว่านสัพพยานะครับ ส่วนเป็น ชนิดของสัตว์ก็คือ ช้างงาดำนะครับ ถ้าเป็น สมุนไพรก็คืออาจจะเป็น เกี่ยวกับธาตุที่เรียกกันว่าดินกากยายักษ์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเช่นงาช้างเขี้ยวหมูตันอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ตายแล้วก็ได้เกิดการรวมตัวกันนะครับ ถ้าจากพืชแล้วก็ซากสัตว์เหล่านี้นะครับ มีฤทธิ์อำนาจมาก เพราะได้ดูดซับอำนาจพลังต่างๆจากพื้นผิวเปลือกโลกนะครับ และได้ดึงดูดพลัง จากซากพืชซากสัตว์ นะครับ ที่กล่าวมานี้ครับ ที่มีฤทธิ์อำนาจมากเมื่อแตกดับไปนะครับ ธาตุขันธ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของธาตุเหล่านี้ไปโดยปริยายนะครับ ก็คือสิ่ง ทั้งสมุนไพรทั้ง ซากของพืชสัตว์นะครับ ก็คือจะกลายเป็นอาหารของ ธาตุที่ว่านี้ครับ เหล็กไหลนะครับ อันนี้คือ เรายกมาให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่ครับสีสันของเหล็กไหลนะครับ ก็ยังมีการ งอกอยู่เรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราเห็นนี้นะครับ เป็นเม็ดเป็นปุ่มๆนี่ครับ มาพูดง่ายๆก็คือประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ ที่เห็นนะครับในส่วนนี้นะครับ จะแข็งนะครับ ถ้าหลุดออกมานะครับ สามารถกรีดกระจกแตกได้นะครับ ตัวนี้ครับ ครับทีนี้เรามาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับพุทธคุณนะครับ ของเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ ก็คือเหล็กไหลสีขาวนวลนี้นะครับ เหล็กไหลประเภทนี้นะครับ ถือเป็นสุดยอดเหล็กไหลทั้งมวลนะครับ มักพบตามภูเขาสูงนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามปรารถนานะครับ เรียกลมเรียกฝนก็ได้ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ มากมาย เช่นทำให้เกิด เป็นไฟดวงกลมๆสว่างนะครับ ดังจันทร์เพ็ญนะครับเหมือน สีขาวของดวงจันทร์นะครับเหมือนกับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ เปรียบเทียบไปอย่างนั้นนะครับ จนทำให้เกิดแสงสว่างทั่วบริเวณได้นะครับเหล็กไหลประเภทนี้นะครับสามารถ อาราธนานะครับ บารมีของพระพุทธเจ้านะครับและพระอรหันต์ได้นะครับ และจะไม่มีเทพเข้าไปรักษานะครับอยู่ นะครับกับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับจะไม่มีเทพเข้าไปรักษาอยู่นะครับ แต่เทพเทวดานะครับจะเข้าไปกราบไหว้นะครับเพื่อขอบารมีและดูแลรักษาอยู่ภายนอกนะครับ และจะมีอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับชอบออกแสวงหาและเยี่ยมเยียนสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับของผู้ปฏิบัติ ในขั้นสูงนะครับสามารถที่จะอาราธนานะครับ อัญเชิญมาเพื่อขอชมบารมีมาชี้แนะแนวทางนะครับในการปฏิบัติธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะครับไม่มีใครที่จะใช้วิชาอาคมหรืออำนาจใดๆเข้าไปบังคับหรืออัญเชิญได้นะครับ เหล็กไหลชนิดนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับผม นี่ครับ นะครับก็ทีนี้วิธีการอัญเชิญนะครับก็คือ การสวดมนต์ไหว้พระนี่นะครับภาวนานะครับ จนจิตใจแจ่มใสและสะอาดบริสุทธิ์นะครับซึ่ง อาจมาเกิดในลักษณะของ นิมิตต่างๆนะครับ มาปรากฏ สั่งสอนหรือว่ามาชี้แนะหรือว่ามา คล้ายๆกับว่ามาเป็นนิมิตนะครับบอกฝันเข้าฝันเราเหมือนลางร้ายลางดีหรือว่ามีโชคลาภอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือการที่กล่าวมานะครับผม นี่นะครับ ครับเหล็กไหลสีขาวนวลนี้นะครับจะมีสองประเภทนะครับที่กล่าวมาที่ผมกล่าวมานะครับก็มีอีกชนิดหนึ่งก็คือ จะขาวเลี่ยมนะครับมันวาวนะครับเงานะครับส่วนมาก ลักษณะนั้นนะครับก็จะพบ มากคือในตำราเขาจะบอกพบมากในแถบ แถวประเทศทิเบตนะครับ ก็คืออาจจะมีลามะหรือว่าอาจจะมีอะไรพกติดตัวเขาว่าจะเป็นการ เสริมดวงนะครับหรือว่า จะคล้ายๆเป็นนิมิต บอกว่าจะมีเหตุอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรประมาณนี้ครับที่ว่ามานะครับ ที่เขาว่า จะมี สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นแต่เหล็กไหลตัวนี้คือจะเตือนก่อนอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้นะครับที่เราเห็นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ เอาพอคร่าวๆนะครับ พอประดับความรู้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมคลิปนะครับผม แล้วก็ท่านอาจารย์ท่านใดที่มี ประสบการณ์นะครับ หรือว่ามีความรู้จะชี้แนะอะไรก็ บอกกล่าวกันได้ครับ คอมเมนต์กันมาได้ครับ รับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ชอบ ในเรื่องศาสตร์ลี้ลับหรือว่าในเรื่องของ สิ่งที่ เรา เชื่อกันนะครับ มาตั้งนานนมนะครับว่า เป็นสิ่งที่ อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ ที่เรียกกันว่าเหล็กไหลนี่นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กราบสวัสดีทุกๆท่านครับผมนอนหลับฝันดีครับ ขอให้องค์เหล็กไหลไปเข้าฝันนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมีโชคมีลาภนะครับผม กราบสวัสดีครับ